สวัสดีค่ะ
เธอแต่มาทำอะไรครับวันนี้
ไฟสะโกะนั้นมาที่ร้านคุณหมอค่ะ เอ้ยไม่ใช่ ร้านหมอฟันค่ะ
จะมาตรวจฟันใช่ไหม
ใช่ ก็เลยเห็นฟันทุกอันเลย
นี่
อันนี้เป็นฟัน เหม็นไม่แบ่งฟันนะคะ นี่ฟันค่ะ อันนี้เป็นด้านล่างอันนี้
นี่
และตรงขาเนี่ยค่ะ มันก็ตรงนี้
โอ้อย่าเอามือเข้าปากสิลูกสกปรก
ใช่ไหมคะว่าเขายิ้มไหมคะ ไม่ได้ฟังออกมา
<laughs> ยิ้มสวยไหนเฌอแตมยิ้มยิ้มสวยๆให้พ่อดูสิลูก
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ
เมื่อกี้ทำสวัสดีไปแล้วอ่ะ
อ้าวไม่รอแม่เหรอ สวัสดีด้วยกันทีหนึ่งสิ วันนี้นะคะ แม่พาเฌอแตมนะคะ มาหาคุณหมอฟันเป็นครั้งแรกเลยนะ แม่มาที่ LDC Dental นะคะ คือตอนนี้เฌอแตมเพิ่งจะเข้าสี่ขวบมาใช่ไหมแม่ก็ว่าถึงเวลาที่ควรจะมาตรวจช่องปากแล้วว่า เป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะ ดูเฌอแตมก็มีความสุขอยากมาหาคุณหมอมากค่ะ อ่า นี่มีโซนนั่งพักนะคะ มีเครื่องดื่มให้ด้วยนะ มีน้ำแดงน้ำเปล่านะ มีชากาเอ๊ะไมโลกาแฟด้วย เฌอแตม มีแปรงสีฟันที่เฌอแตมชอบด้วย
ไหน
นี่ที่เฌอแตมใช้อยู่ค่ะ ตอนนี้เฌอแตมใช้ใช้คลองอยู่เนาะ คลองกับห้องน้ำข้างล่างพอโลโลห้องน้ำข้างบน แล้วก็มีใช้ที่โรงเรียนด้วย แต่ว่า ตัวที่บ้านเนี่ย ต้องเปลี่ยนแล้วถึงเวลาเปลี่ยนเฌอแตมเอาไปเลยไหมลูก
เป็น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 เพนกวินเหรอ
เป็นอันไหนก็ได้เฌอแตมเลือก เดี๋ยวแม่ให้เฌอแตมเลือกนะคะ ตัวนี้นะคะ ครั้งแรกที่แตมซื้ออะเอามาจากเกาหลีก็คือคุณยายซื้อมาฝาก
ขอสองอันได้ไหม
ได้ แต่ตอนนี้ที่นี่ก็มีนะ
ได้ไม่ดู
ได้เลือกได้เลยลูก อีกอันนึง ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะคะ ซื้ออันนี้สองอันอ่ะจะได้ที่ขูดลิ้นด้วย แม่ก็ใช้เฌอแตมซื้อไปเลยสองอันนะ เอ็ดดี้ไหม แพตตี้
ใช่ไหม อืม
แพตตี้ก็ได้นะ
เอ็กตี้ดีกว่า
อ่ะเอ็ดดี้ โอเค
ให้ทำทำไง
งั้นเฌอแตมเลือกเอ็ดดี้กับลูบี้
โอ้ตอนนี้เฌอแตมมีตัวอะไรบ้างแล้วอะคะ
อุ้ยครบแล้ว อ่า ได้เวลาทำฟันพอดี
อ่า
ไปลูก ไปหาคุณหมอกัน
ไม่อยาก
<laughs> เดี๋ยวสวัสดีคุณหมอสวยๆนะลูก
ไม่อยาก
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณหมอกันเร็ว
ค่ะคนสวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มันหลบอย่างนี้ทำไมเอ้า
ไป
ไปโรงเรียนมาเหรอคะ โรงเรียนเลิกหรือยังคะ เลิกแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะอ่า
สวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรคะ
เฌอแตมค่ะ
เธอแตมค่ะ อายุเท่าไหร่แล้วคะ
กี่ขวบกี่ขวบ
กี่ขวบแล้วคะ สี่ขวบเดี๋ยวขอคุณหมอดูฟันหน่อยนะคะวันนี้จะดูว่าน้องเฌอแตมมีฟันกี่ซี่อ่านั่งบนเก้าอี้ตรงนี้เลยค่ะ
ไปเร็ว อ่าฟัน
น้องเฌอแตมแปรงฟันทุกวันหรือเปล่าคะ แปรงวันละกี่ครั้งคะ ไหนชูนิ้วให้คุณหมอดูหน่อยแปรงวันละกี่ครั้งคะ
ไม่รู้
แปรง
ไม่รู้
แปรงกี่ครั้งคะ
มันหลายครั้งใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ วันหนึ่งต้องแปรงหลาย ๆ ครั้งเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณหมอปรับเก้าอี้นอนลงนะคะ เดี๋ยวเตียงจะนอนลงแล้วน้องเฌอแตมก็ดูทีวีนะคะ แล้วคุณหมอจะดูฟันปรับเตียงนะคะหนึ่งสองสาม โอ้ยไหนดูซิโชว์คุณหมอหน่อยมีแปรงสีฟันตัวอะไรบ้างคะเนี่ย น่ารักจังเลย อ่ะเลื่อนตัวขึ้นอึบอ่ะหนึ่งสองสามนอนลงเลยค่ะ เดี๋ยวคุณหมอจะเอากระจกอันเล็กๆ ดูฟันน้องเฌอแตมหน่อยนึงนะคะ โอ้โห เก่งมากอุ้ยน้องเฌอแตมมีฟันเยอะเลย รู้ไหมคะว่ามีฟันกี่ซี่ เคยนับไหมคะ หนูมีฟันทั้งหมดกี่อัน เคยนับไหมคะ เคยนับนะ มียี่สิบอันใช่ไหมคะ ไหนขอคุณหมอดูก่อนนะคะ มีครบหรือเปล่า หนูชอบกินลูกอมไหมคะ ชอบกินไหมคะ ไม่ชอบดีมากค่ะ
ตายแล้วจริงเหรอ
ช็อกโกแลตกินไหมคะ ช็อกโกแลตกินไหมคะแหม อุ้ยเดี๋ยวตกเตียงนอนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะตกเดี๋ยว
แค่ตามแค่ปากปาก
บอกอะไรคะ
บอกอะไรคะ
ปากเล่นเล่น
บอกเล่น
อ๋อบอกเล่นเล่น
บอกเล่นเล่น
ๆแล้วจริงๆนี่ชอบกินใช่ไหม
อืม จริงๆชอบไหม
แล้วจริงๆชอบไหมคะ
อืม
ชอบได้ค่ะคุณหมอไม่ว่าชอบ
ชอบได้คุณหมอไม่ว่าลูกคุณหมอจะได้รู้เป็นข้อมูลอ่า
ถามเฉยๆใช่ว่าหนูชอบไหม
ค่ะ
แล้วรู้ไหมคะว่าทานช็อกโกแลตแล้วทำให้ฟันสีดำ รู้ไหมคะ รู้ค่ะหนูต้องไม่ทานช็อกโกแลตนะคะอ่ะกัดฟันหนึ่งสองสามกัดฟันลงไปเลย
อืม
เก่งมาก อ่าคุณหมอตรวจฟันเสร็จแล้วปรบมือให้น้องหน่อยเก่งมาก
เย
เดี๋ยวไปบ้วนน้ำก่อนนะคะ
้
อ่าบ้วนน้ำหน่อยสิ
อ่ะบ้วนน้ำก่อนค่ะลูก
มีฟันผุอยู่สามซี่ สงสัยจะทานขนมเยอะนะคะ เดี๋ยวอย่างแรกวัน
ค่ะ
อืม
นี้ให้ขัดฟันทำความสะอาดนะคะแล้วก็ลองเคลือบฟลูออไรด์นะคะ
ค่ะ แล้วหมอ
จะเป็นฟันหน้าตรงนี้สองซี่ แล้วก็มีข้างในอีกหนึ่งซี่ค่ะ
ค่ะลึกหรือยังคะ
ยังไม่ลึกมากค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่พามาตรวจตั้งแต่อายุยังน้อย ถ้าเราเจอเราก็จะเจอฟันผุตั้งแต่ยังเล็ก
อ่าค่ะ
ซึ่งมันยังสามารถที่จะรักษาได้นะคะ แต่ถ้าเกิดไม่พามาตรวจเนี่ยก็จะเจอแบบผุเยอะๆหรือมากๆเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวคุณหมอขอแปรงฟันให้หน่อยได้ไหมคะอ่ะปรับเตียงนอนนะคะ อันนี้คุณหมอมีแปรงสีฟันนะคะ เป็นแปรงสีฟันสีชมพู เดี๋ยวจะแปรงฟันฉึกๆแบบนี้ให้นะคะ เดี๋ยวลองเฌอแตมลองแปรงฟันฟันจะได้ขาวๆอ่าแปรงฟันเลยนะ นับหนึ่งเก่งมาก อุ้ยฉึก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 อุ้ยขาวเลย ขาวเลยนับสอง สองเดี๋ยวนะข้างนี้อีกทีนึง อ่าสาม เอาละค่ะข้างนี้เสร็จแล้ว ขอแปรงอีกทีนึงข้างนี้นะ โอเคนับสามพอยังคะ ครบแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวลุกขึ้นไปบ้วนปากเลย
อ่า เก่งมากเลยแปรงฟันให้คุณหมอแปรงฟันให้อาบ้วนปาก
บ้วนปากเลย
เอาบ้วนปากก่อนลูก
เลยลูก
บ้วนปากเลยลูกเป็นไรเหรอคะ
บ้วนปากปุ๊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 กเอายาสีฟันออกค่ะ
อ๋อเอายาสีฟันออกมียาสีฟัน
ยาสีฟันออก
มี
ติดอยู่
มียาสีฟันติดอยู่ข้างใน
ยาสีฟันกรอบๆอยู่ในปาก
อืม
ใกล้ๆขยับมาอีก
ใกล้ๆลูกอืม
ค่ะ บ้วนเลย
อืม
บ้วนเยอะๆนะคะ
อืม
อ่าบ้วนเบาๆนะ
โอ้โหบ้วนบ้วนจะเลยเข้าไป
เบาๆหน่อยลูก
เออ
ยิงฟันขาวส่องฟันสวยหน่อย
สวยเลย สวยเลย
สวยลูกสวย
สวย
ขาวสว่างแม่ตกใจเลยทำไม
เดี๋ยวคุณหมอทาฟลูออไรด์ให้ได้ไหมคะ ทาฟลูออไรด์ฟันจะได้ไม่ผุ
อ่า ขนม แม่เคยทายตามที่บ้านเธอจะบอกอร่อยอ่ะไป
อืม
ฟันจะได้แข็งแรงขาวจั๊วะเลยไม่มีแมงกินฟันเลย
อืม เยี่ยมเลย
นะคะ อ่ะมานอนลงลูก เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะเป็นเจลฟลูออไรด์ทาฟันนะคะ คุณหมอจะแนะนำให้ทาทุกหกเดือนนะคะ อ่านี่คุณหมอจะมีเจลลี่เห็นไหมคะ เป็นเจลลี่สีเหลืองให้ดมก่อน หอมไหมโอ้ทาแล้วฟันจะหอมมากเลยนะ ไหนขอคุณหมอดมก่อนไหนดูสิ โอ้โห หอมจังเลย
โอ้ยเดี๋ยวคุณหมอทาเสร็จแล้วพ่อต้องขอดมบ้างแล้วลูก
อร่อยด้วย ไม่ใช่แค่หอมนะคะ ฟันยังสวยอีกต่างหากด้วย อ่าเดี๋ยวพี่มีหลอดดูดนะคะ ดูดจุ๊บๆแบบนี้ไม่เจ็บนะคะ อ่าไหนลองดูดจุ๊บโอ้เก่งจังเลยจุ๊บเก่ง
ดูน้ำ
อืมดูดน้ำลายลูก
มาก อ่า เดี๋ยวลองทาข้างล่างให้หอมหน่อย ข้างบนหอมละ เหลือแต่ข้างล่างนิดเดียว โอเค ฟันหอมทุกซี่สวยทุกซี่เลย
โอ้ย
เก่งมาก ไหนลองให้คุณแม่ดมหน่อย
เก่งมาก
ไหนให้
ลอง
เดี๋ยวดูสิ
พ่อดม
ให้คุณแม่ดมหน่อยสิ
โอ้หอมมากเลย
โอ้โห ฟันสะอาดแล้ว
ไหน
อ่ะให้
ให้
ก็ฟัน
พ่อดม
พ่อดม
หอมด้วย
เป็นเป็นอะไรมีอะไรเป็นไรเป็นอะไร
โอ้หอมมาก
มันจะเหนียวเหนียวอะค่ะ
อ๋อมันเหนียวเหนียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวต้องรอแป๊บเดียวหรือว่า
ๆอ๋อมันจะเหนียวเหนียวฟูไล น์
เอ่องดต้องงดทานน้ำทานอาหารครึ่งชั่วโมงค่ะไม่ต้องเช็ดใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือเสร็จแล้วเลยใช่ไหมคะอ๋อ
อ๋อปะเฌอแตมต้องอ้าปากค้างไว้อย่างนี้ครึ่งชั่วโมง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ค่ะ กัดฟันได้ค่ะ
กัดฟันได้เพราะพูดเล่น
เอาปิดปากได้เออปิดปาก
เออ เออ
อ่ะอ้าไปก็ได้อ่ะ
รสรสชาติมันแปลกๆใช่ไหมลูกฮะ
มันเฌอแตมเคยทำแล้วเดี๋ยว
รสชาติแปลกๆอุ้ยน้ำลายไหลลูกน้ำลายไหล
โทษนะคะ ดังน้ำลายปิดปากได้
<laughs> ปิดปากได้
แม่แม่เคยทำให้ตอนเป็นเด็กๆอ่ะ
เออเออ เอออันเนี้ยเป็นฟลูออไรด์เคลือบฟันไว้แล้วแล้วมันจะ
ปิดปากไว้ กลืนน้ำลายได้
กลืนน้ำลายได้ค่ะกลืนน้ำลายได้
ป้องกันฟันผุกลืนได้อร่อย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 
กลืนได้นั่นแหละเดี๋ยวมันหายไปเอง มันเป็นเยลลี่ไง
มันเป็นเยลลี่ใช่ค่ะ มันเป็นเจลลี่เคลือบฟันให้หอมสะอาดแข็ง
เออ
แต่ไม่ชอบลีดี้
แรง
อะไรนะคะ
แต่ไม่ชอบลีดี้
ไม่ชอบเยลลี่โอ้โหไม่ชอบเยลลี่คุณหมอดิ
เยลลี่คุณหมอช่วยให้ฟันแข็งแรงนะเออ
เออใช่เยลลี่คุณหมอช่วยให้ฟันแข็งแรง
ใช่ ไม่งั้นจะมีหนอนกินฟันจะเป็นสีดำๆไม่สวยเลย ทาเยลลี่อันนี้แล้วแข็งแรงไม่มีหนอนดำเลยนะคะ
เคยเห็นไหมอ่ะ เฌอแตมเคยเห็นไหมอ่ะเพื่อนๆที่มีฟันดำๆเยอะๆอ่ะฮะ
แม่ก็มีฟันดำจำได้เปล่า
เออเนี่ยเรามาหาคุณหมอแบบเนี้ยแล้วฟันเราไม่ดำนะฟันเราสวยงามมากเลย
ขาวสว่างปิ๊งเลยอะลูก
เออเยี่ยมแล้วเฌอแตมก็ทำได้ดีมากวันนี้เสร็จแล้ว
ใช่เก่งมา
เก่งมา
เย
เยี่ยมเลย
้
อันนี้เป็นเป็นอะไรคะบอกคุณหมอหน่อยเร็ว
อมยิ้มเลยอันนี้เป็นอะไรคะ
แปรงสีฟันเฌอแตมซื้อมาใช่ไหมลูกแต่
เป็น
โอ้โ
ที่ขอซื้อ
อันนี้ค่ะ
ห
แปรงสีฟันสองอันแถมที่ขูดลิ้นหนึ่งอัน
ที่ขูดลิ้นหนึ่งอันโอ้ยน่า
ลิ้น
สุดยอด
รักจังเลย
อือหือแต่ไอ้ถ้าเสร็จแล้วสวัสดีคุณหมอเลยขอบคุณคุณหมอสวย
เห็นไหมคะ อ่าสวัสดีพี่ๆข้างหลังด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยกมือสวัสดีสิ สวัสดีค่ะ
ๆไปขอบคุณครับ
ไปขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ตรวจฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเฌอแตมเก่งมากไม่งอแงเลยนะก็ไปตรวจมาแล้วเจอฟันผุสามซี่แม่ตกใจมากพอเจอปุ๊บตอนนี้แม่ก็เลยตัดสินใจซื้อแพ็กเกจแล้วนะคะเป็นแพ็กเกจดูแลฟันเฌอแตมนะห้าปีเลยค่ะคือมันเป็นแพ็กเกจที่มาตรวจฟันในทุกๆหกเดือนแล้วก็มีการเคลือบฟลูออไรด์มีการขัดฟันมีอะไรรวมรักษาทุกอย่างแล้วนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทถ้าเกิดมีฟันผุก็อุดฟรีตลอดนะคะคำนวณแล้วคุ้มก็เลยซื้อเลยแล้วก็มาถึงดีใจมากได้เจอแปรงสีฟันโพโลโลนะอันที่เฌอแตมใช้อยู่เป็นประจำนะคะสุดโปรดแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยคือซื้อสองอันแถมที่ขูดลิ้นแม่ก็เลยซื้อแปรงสีฟันด้วยใครอยากซื้อก็ที่ LDC Dental มีทุกสาขานะคะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้น้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นี้นะวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ
นะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ